แพกำลังเทียบท่านะครับ แต่ต้องใช้แรงผลักจากเรือลำนี้ นะครับ ครับ แรงผลัก ครับ กำลังดึงขึ้นไปนะครับ โอ้โห
นั่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราใกล้แล้วนะครับ ใกล้ลงแพได้แล้วนะครับทุกคนเตรียมพร้อม
พลังช้าง พลังสั่งสารเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้ใส่รองเท้า นี่ใส่รองเท้า
มันจะวิ่งตามอ่ะ
เอา
ทางนู้นเขาทำอะไร ใช้เรือผลักนะ ถุงจะลืมนะเนี่ย
ไปเรื่อยๆก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs> เข้าฝั่งแล้วเทียบแล้วเทียบแล้ว เตรียมสัมภาระสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะเราจะเดินทางกันแล้วค่ะ
ทุกคนนะครับถ้าลืมแล้วกลับมาเอามาได้นะครับ ห้ามลืมนะครับ
กลับมาเอาได้ค่ะแต่จะเสียเวลา
ครับ
เสียเวลามาก
ห้ามลืมสัมภาระสิ่งของ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยโดยเฉพาะของตัวท่านเองนะครับ นี่ไง เนี่ยอันนี้อันหนึ่งอ่ะ
เอาน้ำแข็งไว้ทำไมน่ะ
คุณนาย ครับ
อะไรคะโอ้ เชือกเชือกเชือก
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เชือกสีหมอก
เออเห็นไหม ห้ามลืมนะครับเนี่ยเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ใครลืมกางเกงในห้องน้ำอ่ะ ห้ามลืม
กระเป๋าตังค์ให้อยู่ไหน
ตกน้ำเหรอ ตังค์แม่ไม่ได้เอามาอยู่บนรถ
มา อยู่บนรถได้ยังไงเธอก็ควักแบงค์พันให้
เช็คเรียบร้อย
คนขับเรืออยู่
เสื้อผ้าตัวเอง
จับมันจะรู้ได้ไง
ลืมไมค์กับ
ฮะ
กุญแจรถอยู่นี่นะ
เอาแกนมาเอานี้ขึ้นรถเอาแกนนะกับข้าวไว้ป้อนน้อง
ไปขนของแกน
เอาแกนมา
เอาไปเอาไป
เอาแกน น้ำปลาร้าเรากลับจ้ะ
อะไรกลับมา
นี่เอานี้ไปใส่รถเลยสองอันนี้ใส่รถเอาแกนเลย
ขนเลย
อันนี้เดี๋ยวขึ้นรถ
ปลาร้าไปเลย
ได้เหรอ
กลับบ้านตีหมอกลับเยอะๆอยู่บ่ ไปตัวมัน
ใส่รองเท้านะครับ
ไม่พอกลับได้
โอ้มันกิน
รออยู่นี่แน่มาละ เยอะเลยอะเยอะกับเพื่อน
เหยียบของขึ้นรถนะครับ เอาลง เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาถังมาใส่
ใส่ใจได้แต่มอง
ไปเอาอีกยังมีอีกเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แพเข้าฝั่งนะครับ แต่ละคืน แต่ละคน ขนสัมภาระสิ่งของนะครับ ขึ้นรถเช็คให้เรียบร้อย ครับ ขอบคุณนะครับในหนึ่งคืนนะครับ1 วันกับ1 คืน สัมภาระสิ่งของของเรา นะครับ หลีกทาง รับ ท้ายรถจาริน
แกนถ่ายทำอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ เชิญครับ เราจะต้องตรวจเช็คสิ่งของ ครับ ก่อนสีหมอกกลับไหม สีหมอกกลับเปล่าสีหมอก กระติกนี่อะไร
ปลั๊กไฟไปเสร็จยังเนี่ย โอเคเอาปลั๊กไฟสีมาใส่ลูก ปลั๊กไฟสีเหนียวมาจะใส่ นี่ปลั๊กไฟสีเหนียว
นี่แหละ เอาไฟตัวใด
ไปนั่นก่อนแกนไปดูก่อน
โอ้ตะกู ของกูเนี่ย ปาจัก ปาจัก ไอ้ของกูปูวะ ของใคร ของกูปู
ของข่อย
เดี๋ยวปลั๊กไฟสีขาวดิแม่นบ่นี่
ของข่อยของข่อยของข่อย ของข่อย
ทำน้ำก็
โอเคครับ กระติกน้ำของแพรนะครับ
ครับ
ครับผม สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับแพร สวย
ครับ
<laughs> โอกาสหน้าจะมาสัมผัสอีก
นู่นไอ้หลังนู้นไอ้หลังนู้นสวยกว่า มานะ
ครับครับเดี๋ยว
มันลง
โอกาสหน้าจะมาสัมผัสอีกครับ
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะไปเอาโค้กคืนอยู่ ไปเอาโค้กไปกินบนรถ โอ้ยอาจารย์มัน
อย่าดีดแห้งอย่าดีดแห้ง
ตัวอาจารย์มันลงทีเดียวมันก็คงหลับแล้ว ใส่ใจได้แค่ ใครมองได้แค่แค่ ใส่ใจได้
อ่ะ แบ่งขึ้นรถให้ด้วย
วันนี้ไม่เอา
แป๊บซี่ค่ะแบ่ง
ไม่แบ่งอันนี้แบ่งกันเอา แบ่งกันเราแบ่งกันแบ่งกัน ให้อาจารย์ด้วย
มันเหลือหลายขวด
เดี๋ยวเขาเอามาเร็ว
เอาพอแล้วนี่เลย เอาคนดี
เอาว่างนี่เอ็นว่างนี่ เอ็นว่างนี่ เออ อันนี้ว่างทึ่ง เออ นะครับ แต่สัมภาระสิ่งของ
เขาซ้ายได้ไปขึ้นรถไอ้เกดเหรอเนี่ย
ขอบคุณครับ
ต้องโบกมือลาน้ำตาโอ้ย
อะไรคะ เอานี่ค่ะเราเก็บ
<laughs>
แสดงว่าหมาพวกนี้มันเคยได้กิน
เราแยกกันตรงนี้เหรอหรือว่าไงไปแยกกันที่สีคิ้วไหมเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์
ไปด้วยกันนั่นแหละแยกกันที่สีคิ้ว
คิ้วสีคิ้วสำหรับตาลาเล็กคอร์ดแต่
เข้าไป
เออ
น้องปีเขาจะเข้าการไปหาญาติ
เออ ถ้าแยกกันสีคิ้วซาลาเรคคอร์ดออแกนยังนั่งนี่ได้นะ
ได้
เออ
ได้ไม่ฟิว อามัดค่ะ
เราไปแยกกันสีคิว
สบายให้
สีคิ้ว
ไปกิน
ออแกนเมื่อคืนนี้ก็ได้
ได้
สีคิ้วค่อยครับเออ
ได้ ไม่ได้แบกไม่ได้อยากจะตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
เผื่อใช่เผื่ออาจารย์ลินแกอยากนอนหลังรถไง
อ๋ออาจารย์จะขับเหรอคะ
<laughs> ใช่ไม่ก็บัดกันนั่นแหละ
ครบไหมเนี่ยพ่อชัวร์ไหม
ไปเอ็นอยู่กับมันมีกลางรถ
เออ
ว่าหมา
ต้องเปลี่ยน
เอาแกนไปนั่งพุ่นก่อน
เอา เรือนี่อีกอยู่ตี
เอาแกนไปนั่งพุ่นก่อนเขาแยกกันที่สีคิ้วโคราชนู่น ไปนั่งคันกับสีหมอก เออขามแล้วคุยกันแล้วครับ
อยู่ด้านหลังครับไม่อยู่ด้านหน้าครับ
เออ ถามเลย
ย่านว่าได้ไปน้ำย่านว่าได้กลับรถน้ำ แค่แยกตรงนี้เลยก็กลับบ้านใครบ้านมันพูดเล่น ขึ้นรถ
<laughs> ขึ้นรถ
เราต้องกินข้าวกันก่อนไหม
ก็ถึงไหนค่อยทักทายบอกกันก็แล้วกัน
โอเคค่ะ
นะ ครับ
ไปล้างเท้าก่อน
มันไม่ใช่ถึงง่ายหรอกแกน
จากนี้ไปกันมันไม่ไกลๆได้เกียรติ
ไม่ใช่ใกล้นะ200 กว่าโล เอา
เอามาตั้งนานเลย
ป่ะ
มันต้องเอาออก
เอาครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ นะครับขอบคุณ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกันเมื่อวานนี้ ยังไม่ยอมแพ้นะไว้ทริปหน้านะ
ทริปหน้าอาจารย์มนต์บอกว่าเลี้ยง3 คืนเลย
ได้ชัวร์
ได้ถ้าแพ้
นะครับ นะครับ
เดี๋ยวมาไกลๆว่าเราไปนู่นเลยก็ได้
อ่ะ โอเคนะครับสวัสดีครับ